สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ นี่คือหนังสือที่เราใช้เรียนกันนะคะ เล่มแรกคือหนังสือเรียนค่ะ และเล่มที่ 2 คือหนังสือแบบฝึกหัดนะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนรู้กันในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการพูดและปฏิบัติตามประโยคคำสั่งค่ะ Giving and following commands Giving and following commands และหลังจากที่นักเรียนเรียนเรื่องนี้กันไปแล้วนะคะ นักเรียนก็จะสามารถพูดและปฏิบัติตามประโยคคำสั่งได้ค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนควบคู่กันไปด้วยนะคะ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ 32 ค่ะ เรายังเรียนกันอยู่ในยูนิตที่ 3 นะ All About Me แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหาใหม่ๆกันนั้น เรามาทบทวนคำศัพท์จากคลิปที่แล้วกันค่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟัง ให้นักเรียนชี้และพูดคำศัพท์ตามในคลิปด้วยนะ
Students' Book, Unit 3, Lesson 1. Exercise 2. Listen, point, and repeat.
Hands, fingers, arms, toes, feet, legs, body.
นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าที่ 32 หรือยังคะ ใน Lesson 2 ค่ะ Giving and following commands นะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการพูดออกคำสั่งและปฏิบัติตามประโยคคำสั่งกันค่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังชี้ แล้วก็พูดตามในคลิปด้วยนะ
Students' Book, Unit 3, Lesson 2. Exercise 1. Listen, point, and say. Nod your head. Touch your nose. Open your mouth. Clap your hands.
เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันทีละประโยคกันค่ะ เริ่มที่ประโยคแรกนะ ให้นักเรียนอ่านประโยคแต่ละประโยคตามครูอีกครั้งหนึ่งค่ะ Nod your head. Nod your head. Nod your head หมายถึง พยักหน้าหรือผงกศีรษะนะคะ ต่อไปค่ะ ประโยคที่2นะ Touch your nose. Touch your nose ก็คือเอามือของคุณเนี่ยแตะหรือว่าสัมผัสหรือว่าจับจมูกนะคะ Touch แปลว่าแตะสัมผัสหรือว่าจับค่ะ และคำแรกนะคะคำว่า nod ก็คือแปลว่าพยักหน้านะคะผงกศีรษะค่ะ พยักหน้าอย่างนี้นะ ต่อไปค่ะในประโยคที่3ค่ะ Open your mouth. Open your mouth ก็คือเปิดปากนะคะ หรือว่าอ้าปากของตัวเราเองนะ ต่อไปค่ะ Clap your hands. Clap your hands ก็คือปรบมือนะคะคำว่า open แปลว่าเปิดนะ แล้วก็คำว่า clap แปลว่าตบมือหรือว่าปรบมือค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เลื่อนมาดูหน้าเดิมนะคะ หน้าที่ 32 ใน exercise ที่ 2 ค่ะ Listen and do นะคะ โจทย์บอกว่าให้นักเรียนฟังแล้วก็ปฏิบัติตามนะคะ ที่นักเรียนได้ยิน ซึ่งก็จะเรียงตามลำดับรูปภาพที่นักเรียนเห็นอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะ ให้นักเรียนปฏิบัติตามในคลิป โดยสังเกตจากรูปภาพที่นักเรียนเห็นทั้ง 7 รูปนะคะ เรียงตามลำดับเลยค่ะ
Students' Book, Unit 3, Lesson 2. Exercise 2. Listen and do. Touch your feet. Close your eyes. Clap your hands. Touch your ears. Nod your head. Open your mouth. Touch your nose.
เมื่อกี้ที่ครูเปิดคลิปไปนักเรียนได้ปฏิบัติตามในคลิปไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละประโยคนะคะ โดยสังเกตจากรูปภาพทีละรูปนะเมื่อตะกี้เลยค่ะ รูปภาพที่1นะคะ ประโยคที่ในคลิปพูดไปก็คือประโยคนี้ค่ะ Touch your feet. Touch your feet. Touch แปลว่าแตะสัมผัสนะคะ หรือว่าจับค่ะ Touch your feet ก็คือเอามือของเราเนี่ยนะคะ สัมผัสเท้าทั้งสองข้างของเราค่ะ ต่อไปในรูปภาพที่2นะคะ หลับตาใช่ไหมคะ หลับตา ประโยคที่ในคลิปพูดก็คือคำว่า close your eyes. Close your eyes. Close แปลว่าปิดนะคะ ปิดตาหรือว่าหลับตานะคะ เด็กเรียน ต่อไปค่ะ ในภาพที่3นะคะ ในคลิปพูดประโยคนี้เลยค่ะว่า clap your hands. Clap your hands ก็คือ clap ก็คือปรบมือนะคะ ปรบมือค่ะ ต่อไปในภาพที่4นะ การเอามือจับหูใช่ไหมคะ Touch your ears. Touch your ears. คำว่า touch แปลว่า สัมผัส แตะหรือว่าจับนะ ต่อไปรูปภาพที่ 5 กับประโยคที่ 5 ที่ในคลิปพูดไปค่ะ Nod your head. Nod your head. คำว่า nod ก็คือผงกศีรษะหรือว่าก้มศีรษะอะไรหน้าแบบนี้นะคะ Nod your head นะคะ head แปลว่าศีรษะหรือว่าหัวของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ อ้าปากนะคะหรือว่าเปิดปากนะ Open your mouth. Open your mouth. Open แปลว่าเปิดนะคะ ถ้าปากเราใช้คำว่าอ้าปากใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ประโยคสุดท้ายที่ในคลิปพูดไปนะคะ Touch your nose. Touch your nose. ก็คือเอามือแตะจมูกนะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังในคลิปนะ แล้วก็เติมตัวเลขลงไปค่ะ 1-6 ค่ะ ให้ตรงเหมาะสมกับรูปภาพนะ
Students' Book, Unit 3, Lesson 2. Exercise 3. Listen and write the numbers. Number 1. Open your mouth. Number 2. Touch your nose. Number 3. Close your eyes. Number 4. Clap your hands. Number 5. Nod your head. Number 6. Touch your feet.
นักเรียนเติมตัวเลข 1-6 ลงไปให้ตรงกับรูปภาพหรือยังคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันค่ะ Number 1, open your mouth. Number 2, touch your nose. Number 3, close your eyes. Number 4, clap your hands. Number 5, nod your head. Number 6, touch your feet. หลังจากนั้นค่ะครูมีการบ้านให้นักเรียนทำในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 32 นะคะ ใน exercise ที่ 12 กับ 13 ค่ะ ใน exercise ที่ 12 นั้นนะคะ ในหนังสือแบบฝึกหัดเนี่ยให้คำศัพท์ที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วในระดับชั้นป.1 นะ เดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์ใน exercise ที่ 12 ในหนังสือแบบฝึกหัดกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มีทั้งคำศัพท์ใหม่แล้วก็คำศัพท์เก่าที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วนะคะ ซึ่งโจทย์เนี่ยให้มา 5 คำค่ะ คำแรกก็คือคำว่า look Look แปลว่าดูหรือว่ามองนะคะคำที่สองก็คือคำว่า clap clap ก็คือปรบมือนะคะคำที่สามก็คือคำว่า touch touch ก็คือแตะหรือว่าสัมผัสหรือว่าจับค่ะ ต่อไปคำที่สี่นะคะคำว่า listen listen แปลว่าฟังนะคะ และคำสุดท้ายค่ะคำว่า stand stand แปลว่ายืนนะคะ ให้นักเรียนนำคำศัพท์ทั้ง 5 คำในหนังสือแบบฝึกหัดที่ให้มาแล้วเนี่ยใน exercise ที่ 12 หน้า 32 นะคะ เติมลงไปให้เหมาะสมกับรูปภาพด้วยค่ะ และในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 32 ใน exercise ที่ 13 นะคะ ให้นักเรียนสังเกตที่รูปภาพข้อ A ถึงข้อ E นะ แล้วอ่านประโยคนะคะ ในแต่ละข้อย่อยทั้งข้อ 1 ถึงข้อ 5 ค่ะ และนำตัวอักษร A ถึง E เนี่ยมาเติมหลังประโยคนั้นๆ ให้ถูกต้องเหมาะสมค่ะ หลังจากนั้นค่ะ ให้นักเรียนถ่ายรูปให้ชัดเจนนะคะ และส่งการบ้านมาในไลน์ส่วนตัวของครูค่ะ และหากมีข้อสงสัยในรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นป .2 สอบถามครูมาได้เลยค่ะ ในไลน์ส่วนตัวนะ หลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วค่ะ ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ ทำการบ้านส่งครูด้วยนะ และที่สำคัญที่สุดเลยค่ะ อย่าลืมหมั่นดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย